สวัสดีครับ <laughs> หน้าตาดูมอมแมมมากเลย ผมไม่ได้เราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราต้องไปอาบน้ำกันแล้วอ้วน คือพอพ่อดูผ่านหน้าจอมือถือแล้วมันแบบ มันมอมแมมมากเลยอะ ดูดิ ก็ตอนนี้กำลังจ้อง จ้องติตีอยู่ครับ ทำไมติตีไปทำอะไร วันนี้เปิดคลิปด้วย คือทินั่งรอใบหุ้นอยู่ <laughs> นึกว่าจะได้ใบหุ้นวันนี้ วันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปด้วยนี่ ใบแจ้งครับผม ใบแจ้งเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ากะทิเป็นคนลงทุนหุ้น OR ครับ <laughs> แล้วเราวันนี้เลยจะมาฉลอง นี่ ซื้อให้กะทิ แน่ เพราะหุ้นขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้ละสามสิบกว่าบาทละ ต้นทุนที่จองตอนนั้นมันสิบแปดบาท เราก็เลยจะมาฉลองกันครับ มา เอาหมดนี้เลยนะอ้วน พ่อซื้อมาให้เนี่ยหมดนี้เลย เหมือนจะกินยาก ต้องแบ่งละ ที่เราซื้อไปเท่าไหร่นะ ตอนจองที่จองไป ไม่แน่จะสอง สองพันหุ้นครับ สองพัน สองพันสองร้อยมั้งครับ สองพันสองร้อยหุ้น ตกไป น่าจะสามหมื่นกว่าบาทประมาณนี้ครับ ตอนที่จองไป แล้วจองได้ด้วย เสียดายเสียดายเนาะ เราไม่จองไปสี่พันกว่าหุ้นเนาะทีเนาะ นี่แหละครับผม ผลของการจองได้ เราก็เลยต้องมานั่งกินใส้กรอกฉลองกันเลย โอเค อ่ะ เต็มที่เลยลูก <laughs> ไม่ถูกหวยก็ถูกหุ้นนี่แหละ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตก โอ้โอ้ตกอีกละ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหยิบทีละอันให้ดีกว่า พ่อไม่ถือถุงละ นั่งดีๆครับ โอ้ยทำไมหน้าตามอมแมมมากเลยลูก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วต้องไปอาบน้ำนะครับ มันอร่อยมากครับ ผมขอบอก กินแบบ กลืนกึบกึบเลยอ่ะ อ่ะ เอาให้มันหมดเลยนะ วันนี้พ่อฉลองเต็มที่ วันเดียวพอ <laughs> พ่อขายแล้วก็จบ <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าเรามา เรามาดูนี่กันดีกว่า เรามาดูการเทรด เขาที่เขากำลังฮิตกันเนาะ เทรดบิตคอยน์ดีกว่า ตอนนี้ที่กำลังเทรดครับ เทรดไปน่าจะได้กำไรประมาณ สามสี่ พันกว่า นิดๆครับ ลงไป ให้ที่เลือกสนุกสนุก อ่ะ ดูดิมอมแมมมากเลยอ่ะ เอานั่งดีๆครับ อ่ะ โอ้ยยังอีกเยอะอยู่นะครับ อืม อืม ต้องแบ่งครึ่งครับ ไม่งั้นกินยาก แต่ดูแล้วอร่อยครับ แต่มันทำไมหน้าดำอย่างรู้ <laughs> พ่อสงสัยมากเลย เอาหน้าไปถูอะไรมาเหรอ มันหน้ามันดำยัง ดูน้ำลาย ดูน้ำลาย <laughs> แล้วขอบตานี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย หึ ขอบตาฝั่งนี้ไปโดนอะไรมาครับลูก ทำไมมันดำอย่างเลยอ่ะ อุ้ย เหลือลูกสุดท้ายอ่ะ กินไปกินมาแล้วก็หมดจริงด้วยเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ ทีไปก่อนแล้วครับ หมดแล้วครับผม ไส้กรอกนี่อร่อยมาก คราวหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ตอนพ่อขายหุ้นแล้วกันครับผม ขอบคุณครับ